สวัสดีค่ะพ่อคำแพง
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมช่องเขยอีสานใต้ทุกๆท่านค่ะหลายๆท่านคงเคยจำพ่อคำแพงได้เนาะพ่อคำแพงเคยเล่าฝันในช่องเขยอีสานใต้ประมาณ 2-3 ครั้งแล้วเลขก็เข้าอยู่ แล้วหลังจากนั้นเขาก็ไปทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างได้เจอกันได้เล่าฝันเนาะค่ะก็เลยไม่ได้เล่าแต่เท่าที่
เข้าอยู่
ฟังที่ผ่านมาก็เห็นว่าฝันแม่นแล้วก็เคยถูกเลขอยู่เรื่อยๆเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ก็ไม่ได้เล่าคลิปให้สักทีมารอบนี้ก็เลยมาเจอแล้วมาถามก็บอกว่าฝันแล้วค่ะ
ครับ
พ่อคำแพงก็ไม่ได้อพยพไปเนาะเพราะว่าต้องดูแลบ้านเนาะคะ
ครับผม่เฝ้าบ้าน
วันนี้คำเกี้ยวก็แวะมาที่บ้านเพราะว่าต้องเอาข้าวมาให้สุนัข สุนัขรออยู่ที่บ้านอยู่ <laughs> รถมาวิ่งดีใจค่ะเอาข้าวมาให้ค่ะแล้วก็มาดูแลบ้านแล้วก็จะกลับไปศูนย์อพยพพักพิงเนาะค่ะเราก็แวะมาดูบ้านเป็นครั้งคราวเพราะว่า เราก็ห่วงบ้านเหมือนกันเนาะค่ะมีรถมีอะไรจอดอยู่ค่ะก็เดี๋ยวมาเจอพ่อคำแพงก็เดี๋ยวให้พ่อคำแพงเล่าฝันเลยเนาะบอกว่าฝันแล้ว
ครับ ครับ ฝันแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะเล่าเลยค่ะว่าฝันว่ายังไงบ้าง
ครับ ครับก็ผมฝันว่าผมได้ออกไปหาปลาตอนกลางคืนไปส่องปลา
อืม ค่ะ
ครับพอเดินไปก็ไปเจอปลานิลตัวหนึ่ง
อืม
ครับผมก็ใช้มีดฟันปลา
ค่ะ
ฟันปลานิลตัวหนึ่งก็ขาดสองท่อนครับ
อืม
แล้วผมก็กลับบ้าน
ค่ะ
ระหว่างทางที่ผมจะกลับบ้าน ผมก็ไปเจอควายสองตัว
ค่ะ
ครับ ไม่รู้ควายใครครับผมก็เลยหาเจ้าของมาเจอผมก็เลยต้อนควายนั้นกลับบ้าน
อืม
ก็ควายเป็นควายตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
พอต้อนควายมาถึงบ้าน ควายตัวผู้ดันปวดท้องครับผม
ค่ะ
ควายมันปวดท้องผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมควายมันเดินไปเดินมามันหงุดหงิด สักพักหนึ่งควายตัวผู้คลอดลูกออกมา
ค่ะ
คลอดลูกออกมาแทนที่จะเป็นลูกควาย แต่เป็นลูกช้าง
อืม
คลอดลูกออกมาเป็นลูกช้าง ตัวแรก ออกมาด้านตัวที่สองก็ยังออกมาอีก
ค่ะ
ออกมาสองตัวเป็นช้างสองตัว
อ๋อ
ความฝันของผม
ค่ะ
ผมก็ฝันได้แค่นี้และผมก็ตีเลขด้วย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ตีเลขเอา
ค่ะ มันไม่มีเลขเนาะ
มันไม่มีเลขผมก็เลยตีเลขเอา
พ่อคำแพงตีเลขอะไรบ้างคะ
ผมก็ตีว่า ควายเนี่ยผมว่าเป็นสัตว์สี่ขาเนาะ
ค่ะ
ผมก็เลยตีเป็นสี่
ค่ะ
ครับตีเป็นสี่แล้วก็ควายก็ออกลูกช้างเป็นสองตัว
อืม
สองตัวผมก็ตีเป็นสอง
สอง
ช้างผมก็ตีเป็นเก้าเพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
ครับผม เนี่ยที่ผม
492
492ครับผม
อ๋อ
สำหรับที่ผมฝันไปได้ปลามาเนี่ยได้ปลานิลมาตัวหนึ่งเนี่ยผมก็ตีเป็น80แล้วกัน0880ครับ
ก็คือว่าพ่อคำแพงน่ะ ฝันว่าไปฟันปลา
ครับ
เห็นปลานิลตัวหนึ่ง
ครับ
เอามีดฟันก็คือปลาตาย
ปลาตาย
ได้เอามาด้วยไหมปลา
เอามาครับเอามาเหมือนกันครับ
ค่ะ แต่ว่าปลาน่ะขาดสองท่อน
ขาดสองท่อน
ตายเลย
ตายเลย
ค่ะพ่อคำแพงก็เอาปลามาด้วย
เอาปลามาด้วย
พอเดินมาตามทางก็มาเจอควายสองตัว
เจอควายสองตัว
ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่ง
ครับผม
ก็เลยจูงกลับบ้าน
ครับต้อนกลับบ้านเลย
ต้อนกลับบ้านเลยของใครไม่รู้
ครับผม ของใครไม่รู้
<laughs> เอาไว้ก่อน <laughs> ก็เลยต้อนกลับบ้านพอต้อนมาถึงบ้านปุ๊บควายก็ออกลูก
ครับ
แต่พ่อคำแพงบอกว่าที่ออกลูกนั้นเป็นตัวผู้
เป็นตัวผู้ตัวผู้ตั้งท้อง
ค่ะก็แปลกเนาะแทนที่จะเป็นตัวเมีย
ก็แปลกครับผม ชายแทนที่จะเป็นตัวเมีย
ค่ะ ก็เป็นตัวผู้
ก็เป็นตัวผู้
ออกมาก็งงมาก
ช้างเป็นลูกช้าง
เป็นลูกช้างสองตัว
ครับผม
ค่ะเป็นลูกช้างสีดำๆเนี่ยเหรอคะ
ครับเป็นลูกช้างเลยครับผมแฝดตัวเป็นแฝดเลย
สองตัวเลย อ๋อเป็นแฝด
ครับ
ค่ะอาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้เนาะถ้าใคร
ครับก็นั่นแหละ
ที่ตีเลขเก่งๆก็ช่วยพ่อคำแพงตีหน่อยเนาะ
ก็ตีเอาครับผมตีเอาเลยครับผม
ค่ะฝันแปลกมากควายออกลูกเป็นช้าง
ช้าง
เป็นลูกช้างสองตัว ค่ะก็แปลกเหมือนกันเนาะ
ครับ ครับ
พ่อคำแพงก็เลยตีเลขตามความเข้าใจว่า ควายเป็นสัตว์สี่ขาก็เลยตีสี่
ครับ 4
แล้วก็ตีช้างเป็นสัตว์ใหญ่ก็คือเก้า
9
มีสองตัวก็สอง
มี2 ตัว2
รวมกันก็เป็น492 แล้วก็ปลาตายก็80
ครับ ครับผม
เดี๋ยวเอาตัวเลขให้ท่านผู้ชมดูหน่อยค่ะ
นี่ครับผม ตีแบบนี้ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะพ่อคำแพงตี492หางเดียวเนาะ
ครับผม
อาจจะตัดเล่นเป็น49 42หรือว่า92ก็ได้
ครับ
ค่ะแล้วก็ตี80 8008เนาะสำหรับ
ครับ
ที่ว่าหาปลาได้
ครับที่หาปลาได้
ค่ะก็มีประมาณนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนตีเลขไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้เนาะ
ครับ
ค่ะก็ เป็นความฝันถือว่าเป็นงวดแรกแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เล่านานแล้วเนาะ
ครับ ไม่ได้เล่านานครับไม่ได้เล่านานมากเลย
ค่ะ งวดแรกแหกหมานค่ะเริ่มใหม่เพราะว่าตอนนู้นพ่อคำแพงฝันว่ารถตกน้ำเนาะ
ครับออกจริง
ขับรถตกน้ำก็ออกทะเบียนรถจริงๆงวดนี้ก็ไม่แน่ค่ะเลขที่ให้อาจจะออกก็ได้
ๆครับ เน้น80นะครับ
อ๋อเน้น80 อ๋อพ่อคำแพงชอบเลข80มากกว่า
ครับ ครับผม
ค่ะแต่ว่าฝันว่าได้ปลาต้องมีโชคแน่ๆ
ได้ปลา ต้องมีครับต้องมี
แล้วก็ได้ลูกช้างด้วย
ได้ลูกช้างด้วย
ค่ะยังไงก็อาจจะเป็นโชคใหญ่ก็ได้เนาะค่ะก็แต่ยังไงก็
ครับ
ขอให้สถานการณ์บ้านเมืองเราผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ
ครับผม
ค่ะเห็นว่าลูกเมียก็อพยพ
อพยพไปเหมือนกันเฝ้าบ้านอยู่คนเดียวครับ
ไปอยู่ ค่ะ ก็ดูแลบ้านเนาะ
ครับ
ค่ะเป็นผู้ชายก็ดูแลบ้านถ้าเกิดอะไรขึ้นก็เหมือนกับว่าผู้ชายจะดูแลตัวเองได้เนาะ
ครับ
เอาเด็กกับผู้หญิงไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนนี่ค่ะมีลูกหมาสองตัว <laughs> ต้องกลับมาให้อาหารด้วยค่ะพ่อคำแพงเขาก็ให้อยู่แล้วแหละแต่คำแก้วก็กลับมาดูด้วยนี่ค่ะ
ครับ
ลูกหมาน้อยสองตัวค่ะวิ่งตามรถค่ะ แล้ววันนี้จะไปไหนคะวันนี้
ก็อยู่บ้านครับวันนี้ไม่ได้ไปไหนรอดูสถานการณ์ก่อนครับ
ค่ะก็อยู่บ้าน
ว่าจะยังไง
ก็ยังไม่ได้ทำการทำงานเนาะเพราะว่าเราจะไปไหนเราก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงเนาะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะอีกไม่นานก็คงจะคลี่คลายมั้งเนาะค่ะแล้วระหว่างนี้ได้ยินเสียงอะไรไหมคะกลางค่ำกลางคืน
ครับ เสียงปืนดังตลอดครับผม
อ๋อได้ยินเสียงปืนตลอด
ครับได้ยินเสียงปืนตลอดเลย
ค่ะ
ครับ
เอาจริงๆกลัวไหมคะ
ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนะแต่ว่ามันทำไงได้เราต้องอยู่ก่อนครับผมตอนนี้ต้องอยู่ก่อนชายแดนบ้านเราครับ
ค่ะ ชายแดนบ้านเราเนาะค่ะดูแล ช่วยชาวบ้านตรวจตราหมู่บ้านเนาะ
ครับผม
หมู่บ้านเขาก็มีแบบพวกชลกหมู่บ้านอะไรคอยดูแลความ
ครับชรบดูแลเหมือนกันครับผม
ค่ะ ชรบดูแลความปลอดภัยของชาวบ้านเนาะชาวบ้านอพยพทิ้งบ้านไว้ก็มีเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาคอยดูแลให้
ครับ
แล้วก็บางคนเขาก็ผู้หญิงคนแก่เด็กไปหมดก็เหลือผู้ชายไว้ดูแลบ้านเนาะค่ะก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนาะ
ผู้ชายไว้ครับ ครับ
ค่ะคำเกี้ยวก็มาดูบ้านพักนึงก็ หาทำความหาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมสักนิดหน่อยก็จะกลับไปศูนย์อพยพไปดูแลแม่ดูแลหลานอยู่ที่นั่นเหมือนกันเนาะ
ครับ
ค่ะกินข้าวกินปลาหรือยังคะนี่
ยังครับผมยังเลย
จะได้อะไรกินคะวันนี้
ยังไม่ได้บอกไปหาอะไรเลยตอนนี้
เพราะว่าร้านค้าเขาก็ปิดกันหมดเนาะอพยพ
ปิดเงียบครับผมเงียบ
ร้านค้าปิดค่ะก็
ต้องซื้อไข่มาตุนไว้แล้ว
ค่ะกินไข่กินปลากระป๋องอะไรไปก่อนเนาะ <laughs> ให้รอดไปก่อนเนาะช่วงนี้เนาะค่ะ
ครับผม
ก็ หมู่บ้านก็เงียบมากช่วงนี้
ครับเงียบมากครับช่วงนี้เงียบครับผม
ค่ะ ค่ะแต่ก็บางทีก็บางคนเขามีวัวมีอะไรเนาะมีสัตว์เลี้ยงเขาก็ไปไหนไกลไม่ได้
ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องมีสุนัขมีอะไรก็ต้องให้อาหารให้อะไรเนาะ ค่ะก็ ขอส่งใจให้ชายแดนเนาะ
ครับผม
ค่ะขอให้ทุก
ที่ผมเล่ามาเนี่ยผมยังขนลุกเลยนะครับเลขตัวเนี้ย
ฝันน่ะเหรอคะ
ครับผม ผมขนลุกนะที่ผมเล่าฝันเนี่ย
แล้วซื้อลอตเตอรี่เก็บไว้หรือยังคะ
ยังเลยครับตอนนี้ยังเลยหมดแต่วุ่นวายเรื่องอพยพเนี่ยแหละ
<laughs> ค่ะก็เลยยังไม่ได้ซื้อเลข
ยังไม่ได้ซื้อเลขเลย
ค่ะไม่แน่เนาะอาจจะได้โชคก็ได้ค่ะในความโชคร้ายอาจจะเป็นความโชคดีเนาะ
ครับผม
ค่ะ น้อยคนนักนะที่จะฝันเห็นช้างง่ายๆเนาะ
นั่นแหละครับผม
ค่ะอาจจะมีโชคจริงๆเพราะว่าส่วนมากถ้าฝันว่าเห็นช้างจะโชคดีอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะอันนี้ได้ลูกช้าง2ตัวลูกช้างแฝดเนาะ
ได้ลูกช้างสองแฝดครับ
อาจจะเป็นเลขคู่ก็ได้หรือจะ99อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ
ไม่รู้จะเบิ้ลหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
บางคนเขาก็บอกว่าลูกช้างเป็นเลข1
นั่น
อาจจะเป็น11หรือเปล่าเนาะ
ครับ
11เพราะว่าเป็นลูกช้างออกใหม่เนาะ
ออกใหม่
ค่ะก็พิจารณาดูใครที่ตีเลขเก่งๆก็ช่วยคอมเมนต์มาด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะบางทีเราอาจจะฝันดีแต่เราตีเลขไม่ได้
ตีเลขไม่ได้
ค่ะก็ช่วยๆกันเนาะค่ะแต่พ่อคำแพงเขาชอบส่วนตัวก็คือชอบ80
ครับผมชอบ80กับ 08แค่นั้นเอง
ค่ะ 80 80 08เนาะก็ขอให้ถูกหวยรวยเงินเนาะงวดนี้
ครับผม ครับผมครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางเนาะ
ครับสวัสดีครับ ครับผม
เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ